สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์รายได้ให้ดูเนาะว่าทำธุรกิจ Amway ควบคู่กับงานประจำเนาะในเวอร์ชันของคนที่เคยทำงานประจำมาก่อนแล้วกัน แล้วก็ยังทำอยู่ด้วยก็ยังรับเงินเดือนจากงานประจำอยู่ แต่ว่าสามารถแบบเลือกอะไรได้มากขึ้นนะครับ ก็มีเวลามากขึ้น แล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกทางนึง เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์เป็นประสบการณ์ค่อยๆไล่ไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะว่าตอนเริ่มแบบได้เท่าไหร่ แล้วมันโตขึ้นยังไงบ้าง แล้วมารินทำอะไรบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหารายได้เพิ่ม หรือกำลังตัดสินใจอยู่ว่าเอ๊ะจะทำดีไหมมันจะได้เงินจริงหรือเปล่า แล้วมันจะได้ยังไงได้เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวลองฟังประสบการณ์จากของผมไปแล้วกันเนาะก็ส่วนตัวเนี่ยก็คือเราทำงานประจำอยู่นะครับ แล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวด้วย ก็มีรายได้เดิมอยู่นะครับ แต่ว่าที่เข้ามาทำเนี่ยเพราะว่ามันมองเห็นวิกฤตล่วงหน้าเนาะว่าช่วงโควิดเนี่ยจะวิกฤตจริงเลยแหละ ช่วงโควิดเนี่ยเงินเดือนเราจาก 17,000 มันเหลือประมาณ 13,000 เราก็ต้องหารายได้เพิ่มนะครับ แล้วทีนี้รายได้เพิ่มเนี่ยที่ทำธุรกิจเสริมขึ้นมาอื่นๆเนี่ยหรือว่าเคยทำแบบงานฟรีแลนซ์ต่างๆเนี่ยไปเป็นนายแบบถ่ายคอนเทนต์อะไรพวกเนี้ยก็มีรายได้ขึ้นมาแต่เรามองเห็นปลายทางของงาน ซึ่งมันไม่ตอบโจทย์ไม่ตอบโจทย์ให้อนาคตเราก็คือง่ายๆมันเป็นงาน active อะครับคือได้เงินเยอะแต่เมื่อเราหยุดทำแล้วรายได้มันก็หยุดเช่นกันก็เลยมองหาโอกาสเนาะก็เลยได้มาเจอกับธุรกิจ Amway นะถ้าได้ยังไงเดี๋ยวไว้ค่อยเล่าให้ฟังในแบบ Why I Join ไปเปิดฟังดูใน Why I Join ได้มันมีเรื่องราวอยู่นะครับแต่วันนี้จะมาแชร์เรื่องว่าได้เงินยังไงแล้วก็ได้เท่าไหร่ในตอนเริ่มต้นนะครับก็อันนี้เป็น ส่วนลดในตอนเริ่มต้นเลยนะครับก็คือเดือนแรกที่เข้ามาทำเนาะก็ทำตามแผนเลยครับถ้าใครยังไม่ได้ฟังแผนแบบเข้าใจนะก็กลับไปฟังแผนใหม่ตามแผนก็คือเราเริ่มจากตัวเราเองใช่ไหมครับก็คือ เราก็เปลี่ยนของกินของใช้อยู่ด้วยความที่ส่วนตัวเนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายเยอะอยู่แล้วนะครับก็เลยเปลี่ยนค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายอยู่แล้วก็จะเป็นพวกของเป็นอุปโภคบริโภคอะครับก็คือมีเรื่องของอาหารเสริมที่กินอยู่แล้วเนาะแต่กินยี่ห้ออื่นมีเรื่องความงามก็คือเข้าคลินิกอยู่แล้วแต่ว่าก็จ่ายไปที่คลินิกแล้วก็มีของกินของใช้ภายในบ้านมีเรื่องอาหารมีเรื่อง ของใช้ภายในบ้านในสบู่แชมพูยาสีฟันหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับเราก็มีค่าใช้จ่ายรายเดือนอยู่แล้วก็เปลี่ยนที่ซื้อมานะครับในเดือนแรกเราก็ได้เงินส่วนลดคืนมาเพราะว่าเราก็อยากลองด้วยไงว่าของมันโอเคไหมเราก็ลองเปลี่ยนจากก็คือมันจ่ายไปอยู่แล้วนึกออกไหมมันไม่ใช่ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่ว่ามันแค่เปลี่ยนที่จ่ายเฉยๆอ่ะก็ เราก็เพื่อจะมาลองไงแล้วมันดีตรงที่ว่าถ้าจ่ายแล้วมันไม่โอเคหรือเราใช้แล้วไม่พอใจเนี่ยเราก็สามารถคืนเงินแล้วก็กลับไปใช้ยี่ห้อเดิมก็ได้นะครับหรือกลับไปเข้าคลินิกเหมือนเดิมก็ได้แต่บังเอิญใช้แล้วมันดี เราก็เลยไอ้เดือนแรกเนี่ยเราก็ได้ส่วนลดคืนด้วยสำหรับการใช้เองของตัวเองเนาะก็ได้มา200กว่าบาทนะครับก็ดีใจแล้วที่แบบได้เงินไว้มีเงินโอนเข้า ธนาคารเราส่วนตัวเราก็ผูกกับบัญชีธนาคารนะครับแล้วเขาก็จะโอนเข้าทุกวันที่15หรือก่อนวันที่15ถ้ามีวันหยุดอะไรเนาะไม่เคยเลทกว่า15เลยครับแล้วก็โอนเข้าแบบตอนประมาณดึกๆดื่นๆอะประมาณเช้ามืดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเงินเข้ามาตื่นมาเราก็จะเห็นเงินเข้าบัญชีนะครับก็ประมาณ200กว่าบาทเนาะก็บางคนอาจจะยังแต่ว่า200กว่าบาทมันก็กินข้าวได้ต้องเป็นหลายจานนะตอนนั้นน่ะใช่ไหมเรากินข้าวจานละ50-60อยู่เนาะก็เดี๋ยวนี้อาจจะกินไม่ได้แล้ว200กว่าบาทนะครับ ก็ไปตามฐานะเนาะแต่ก็พอเรา ตอนนั้นเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับก็เริ่มจากลองส่วนตัวเราเริ่มจากลองใช้ของแล้วก็เรียนรู้ยังไม่ได้ยุ่งกับใครเพราะว่าไม่ชอบขายของแล้วก็ไม่ชอบไปชวนคนอยู่แล้วด้วยภาพลักษณ์เก่าเราเป็นคนที่แอนตี้แบบธุรกิจพวกนี้มาก่อนเนาะเราก็เลยจะไม่อยากยุ่งกับใครบ้างแต่ว่าก็ตอนนั้นคือเปิดใจแล้วไงเพราะว่ามันเห็นวิกฤตล่วงหน้าแล้วแล้วก็ เห็นข้อเปรียบเทียบแล้วว่ามันแบบพอเทียบโมเดลธุรกิจแล้วอะมันดีกว่าจริงๆก็เราก็เริ่มศึกษาเรียนรู้ก่อนในช่วงแรกทำความเข้าใจกับแผนแล้วก็ลองใช้ดูก่อนปรากฏว่าก็ได้เงินคืนแล้วก็ ก็ใช้แล้วดีด้วยก็เริ่มมีคนทักเราแล้วก็ขอสมัครซื้อของด้วยหรือว่าใช้ตามเราด้วยนะครับก็ของมารินเนี่ยจะเป็นแบบอย่างงี้มากกว่าก็คือเราใช้แบบก็เต็มสูบอยู่เหมือนกัน <laughs> แต่ก็ไม่ได้เยอะมากตามงบของเราเนาะพนักงานเงินเดือนน่ะจะไปเอาเงินแล้วก็มีจากธุรกิจเสริมอีกนิดหน่อยกับรายได้เสริมจากฟรีแลนซ์อีกนิดหน่อยนะครับก็เลยได้ลองนู่นลองนี่ใช้นะครับเสร็จปุ๊บพอเริ่มมีส่วนลดเพิ่มขึ้นเราก็เริ่มได้แบบเฮ้ย1,000กว่าบาทแล้วรายได้มันก็กระโดดเพิ่มมาเนาะอันนี้คือเดือนเป็นเพิ่มเป็นเดือนเลยเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าในมุมของความเป็นนักธุรกิจของเราส่วนหนึ่งด้วยบวกกับเริ่มแบบ ฝึกเขียนแผนธุรกิจทุกวันนะครับเขียนให้ตัวเองอะเข้าใจแล้วก็ศึกษาเรียนรู้ทุกวันเนาะก็จะเน้นเรื่องของการแบบศึกษาธุรกิจมากกว่าเพราะว่าเราแบบอยากทำธุรกิจอะเนาะสินค้าเราก็ดูไว้เพื่อแบบดูไว้ดูแลตัวเองดูแลพ่อแม่อะไม่ได้ฟังเพื่อเอาไปขายอะคือเราไม่ใช่นักขายแต่ว่าดูสินค้าดูอะไรไว้เพื่อให้รู้ไงว่าจะใช้ยังไงแล้วใช้ให้มันถูกยังไงแล้วมันทำไมมันถึงดีแล้วมันดียังไงเราจะได้แบบตอบตัวเองได้เนาะก็เริ่มมีรายได้ส่วนลดเข้ามาเพิ่มขึ้นก็เริ่มเป็นแบบ1,000กว่าบาท ก็เริ่มแบบว่าเฮ้ยมันเริ่มเห็นเงินแล้วเราก็เริ่มแบบก็แชร์ออกไปบ้างเหมือนตอนเราแชร์สินค้าอย่างเงี้ยก็มีแบบน้องๆหรือว่าเพื่อนๆแบบหลายๆคนก็เริ่มถามว่าเฮ้ยมันทำยังไงเราก็ได้เปิดมุมมองอีกอันหนึ่งเนาะว่าโอ้เงินแบบที่เรามองว่าตอนนั้นน่ะมันก็1,000กว่าบาทอะแต่สำหรับบางคนน่ะเงิน1,000กว่าบาทอะเขาก็ทำอะไรได้หลายอย่างนะเขาก็ถือว่าเยอะมากสำหรับเขาเราก็เริ่มเห็นคุณค่าของเงินมากขึ้นนะครับ <chuckles> แล้วก็ต่อมามันก็เพิ่มขึ้นอีกหลังจากที่เราเริ่ม ก็เขียนแผนธุรกิจนะครับก็สนุกกับการเขียนมากเลยอ่ะมันได้เล่าด้วยความตื่นเต้นเล่าคือเราแชร์สิ่งดีๆให้คนรอบข้างฟังอ่ะแชร์ให้ญาติพี่น้องแชร์ให้เพื่อนๆฟังอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้หวังว่าเขาจะต้องมาสมัครทำกับเราหรือว่าซื้อของกับเรานะแต่ก็อยากแชร์เฉยๆอะคือคนมันได้เงินแล้วมันก็ได้ใช้ของที่ดีนึกออกไหมเราก็อยากเล่าให้เพื่อนฟังอ่ะเราก็แบบเนี่ยกูอ่ะทำ Amway เว้ยแล้วก็นี่กูได้ตังค์แบบเดือนนี้มีส่วนลดมาด้วย 4,000 แต่ก็แบบมีลูกค้าประจำหรือว่ามี คนเริ่มแบบว่าสนใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบเขาก็มาซื้อกับเราแล้วก็เข้ามาปรึกษาเราแล้วเราก็ช่วยเขาแก้ปัญหาได้อย่างเงี้ยเพื่อนเราก็สนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ เราก็เริ่มมาเป็นหลักพันเนาะสังเกตไหมว่ารายได้มันกระโดดจาก200อันนี้คือแบบไม่ภายในแบบว่าไม่กี่เดือนนะที่เราทำอ่ะซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบโตเป็นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันธุรกิจหรือว่างานอะถ้าวัดเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยมันหาได้มันไม่มี <laughs> มันไม่มีรายได้แบบทวีคูณแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าหายากนะไม่มี <laughs> ก็ยังไม่เคยเจอมาเหมือนกันยิ่งถ้าเป็นงานประจำนี่คือมันจะมาโตแบบเป็นร้อยเป็นพันเปอร์เซ็นต์แบบนี้ได้นี่คือแบบเป็นไปแทบไม่ได้เลยเนาะก็มาเป็นแบบ 4,000 กว่าบาทแล้วก็เราก็เริ่มแบบ เข้าใจธุรกิจมากขึ้นอีกเนาะพอได้เงินเนี่ยอะไรมันก็จะแบบเปิดหมดอะเนาะพอเห็นเงินปุ๊บเราก็จะเริ่มแบบว่ามุมมองเราก็จะเริ่มเปิดขึ้นได้เห็นอะไรมากขึ้นนะครับก็อันนี้เริ่ม 4,000 กว่าบาทแล้วก็ ช่วงตรงเนี้ยเราก็เริ่มแบบว่าเข้าใจมากขึ้นว่าเอ้ยธุรกิจนี้เอ๊ะมันไม่ใช่การขายของนี่นาเพราะว่าเราเคยพยายามแบบจะขายแล้วก็ขายไม่เก่งอยู่ดีเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบขายของอะพอไม่ชอบอะมันก็จะทำได้ไม่ดีไม่เต็มที่ขายไม่เคยได้เลย <laughs> เวลาแบบถ้าเล่าหรือว่าบอกต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยจะพอได้หรือมีคนทักเข้ามาเนี่ยจะได้แต่ว่าเวลาจะพอแบบเอ้ยคนน่าจะสนใจเยอะเว้ยลองโพสต์ขายของดูพอโพสต์ขายของดูไม่มีคนซื้อเลย <laughs> โพสต์ที่เป็นแบบโพสต์แบบมีสินค้าแล้วก็แบบแคปชั่นแบบเอ้ยถ้าสนใจอยากได้หรือว่าแบบอันนี้โปรโมชั่นหรือว่าอะไรเงี้ยจะไม่มีคนทักไม่มีคนซื้อเลย <laughs> แต่จะได้จากการรีวิวหรือบอกต่อหรือว่าแบบเป็นผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์นั้นๆมากกว่าแล้วก็เริ่มมีคนตามเราเข้ามาว่าเขาอยากมีรายได้เสริมแบบเนี้ยเดือนนึง 4-5 พันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะบวกขึ้นมาจากเป็นแบบเกือบ 50% ของงานประจำที่เขาทำอยู่เงี้ยเราก็สอนให้เขาแบบเข้าใจธุรกิจแต่ว่าหลักๆของการสอนเลยคือไม่ได้สอนให้ไปขายของแต่ว่าสอนให้เข้าใจธุรกิจและสามารถสอนธุรกิจ ได้ หมายถึงว่าสามารถสอนต่อได้อะครับ ก็หลักๆก็จะมีหนังสืออยู่เล่มนึงที่มารินแนะนำให้ทีมงานอ่านเนาะ ก็คือ Own Your Life มันจะได้เข้าใจชีวิตมากขึ้นด้วย แล้วก็เข้าใจวิธีการใช้เครื่องมือกับระบบสู่วันเวลาแห่งอิสรภาพอะครับ มันหนังสือเล่มเดียวมันจบแบบ ทุกอย่างในชีวิตได้เลยนะ <laughs> แล้วก็จะต้องใช้เวลากับการเรียนรู้กับฝึกฝนในช่วงแรกเยอะหน่อย ก็ต้องมาฝึกกันนะครับ ฝึกสอนมันจะมีบทฝึกสอน 10 บทเนาะที่มารินเตรียมเอาไว้สอนทีมงาน ตรงนี้เราก็เริ่มพัฒนามากขึ้นและเราจากงานที่แบบเอ้ยเริ่มดูแลลูกค้าจริงๆอ่ะของมารินมีไม่ถึง 10 คนนะครับ เดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังเนาะว่าการมีลูกค้าไม่ถึง 10 คนแล้วทุกคนก็ซื้อกันเท่าเดิมไม่ได้ซื้อเพิ่มเลย แต่ว่ายอดธุรกิจเนี่ยมันไปถึงวอลลุ่ม 6 หลัก 7 หลักได้ยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวแชร์ให้ฟัง วันนี้มาคุยเรื่องเงินก่อนว่ารายได้มันได้เท่าไหร่เนาะ ก็ได้จริงๆนะครับ แล้วก็พอเริ่มทำซ้ำมากขึ้น เริ่มมันทำเรื่องเดิมอะครับ ไม่ได้มีอะไรใหม่เนาะ พอทำซ้ำมากขึ้นเนี่ย รายได้มันก็เริ่มเพิ่มขึ้น ก็เริ่มกระโดดขึ้นอีกเนาะ จากตอนนั้น 4-5 พัน ก็เริ่มขึ้นแบบหมื่นกว่า พอหมื่นกว่าเนี่ย เราก็จะเริ่มเห็นอะไรอีกแบบนึงแล้ว แล้วก็เริ่มมี ขนาดธุรกิจหรือว่าองค์กรที่มันใหญ่ขึ้นเติบโตขึ้น ในขณะที่ก็ช่วงที่ผ่านๆมาทั้งหมดตั้งแต่ 3% เมื่อกี้ 200 กว่าบาทอ่ะ ก็ได้ยินคนรอบตัวพูดมาตลอดว่าเศรษฐกิจมันแย่ หรือว่ามันหาอะไรทำยากไม่นู่นเป็นแบบว่าอะไรที่เป็นข่าวลบอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเรา ก็สนใจครึ่งนึงแต่ไม่ได้เอามาใส่ใจ สนใจแต่ไม่ได้ใส่ใจ ก็เลยมีธุรกิจที่มันเติบโตขึ้นพร้อมกับมีคนที่อยู่ในทีมที่มาเรียนกับเราด้วยเนี่ย เขาก็สามารถที่จะทำรายได้เพิ่มขึ้นได้เหมือนเราในเดือนแรกๆเหมือนกันนะครับ ก็เริ่มมาเป็นหมื่นกว่าบาทเนาะ แล้วก็ เพิ่มขึ้นมาอีก พอเราทำมาเนาะ เราก็เรียนรู้ต่อเนื่องอะครับ มารินก็ใช้เวลาหลังจากงานประจำเนาะ คือบางทีเราเข้าออฟฟิศก็จะเสร็จประมาณ 4-5 โมงเย็น ตอนเย็นเราก็ไปวิ่งชั่วโมงนึง แล้วก็ <laughs> ก็ยังห่วงฟิตเนสอยู่ ก็มีเข้ายิมชั่วโมงนึง วิ่งบ้างเวทบ้าง แล้วก็เอาเวลาหลังจากตอนนั้นตอนค่ำอะครับ ก็เอามาเรียนรู้ ช่วงแรกๆก็จะเรียนรู้เนาะ เอามาอ่านหนังสือเข้า ฟังแบบสัมมนาออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย บางทีเราไม่สะดวกเดินทาง เราก็มีหนังสือแล้วก็ฟังลิงก์เนาะ ฟังลิงก์ช่วงเช้าก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าช่วงแรกจะอ่านหนังสือหนักมาก ทุกวันนี้ก็ยังชอบอ่านอยู่ แล้วก็ใช้เวลาแบบประมาณ 15 นาที 30 นาที หรือว่าประมาณชั่วโมงนึงในการที่เราแบบ เฮ้ย ลองแชร์ประสบการณ์ หรือว่าทำคอนเทนต์ หรือว่าอะไรเงี้ย คือเราเป็นสายออนไลน์เนาะ แล้วก็เล่าผ่านทางคอนเทนต์อะไรอย่างงี้มากกว่า แล้วก็ พอเริ่มมีคนที่เขาเรียกว่าเป็น downline อะเนาะ ก็คือคนที่เราอุปถัมภ์เขา ก็คือต้องสอนเขาเนี่ย ไม่ได้สอนให้เขาไปขายของ หรือไม่ให้เขาออกไปทำงานเองนะ ช่วงแรกก็คือเราก็ต้องใช้เวลาถ่ายทอดวิชาความรู้ให้เขาเข้าใจก่อน แล้วก็มาฝึกเขียนแผนธุรกิจกันให้เขาอะเข้าใจแผนธุรกิจว่ามันทำงานยังไง ทำเงินยังไง ให้เข้าใจตัวธุรกิจมากขึ้นนะครับ ก็คือ ต้องเอาคำว่าขายออกไปจากหัว แล้วก็ ต้องให้เขาแยกแยะออกระหว่างขายตรงกับ ธุรกิจเครือข่ายว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็แยกแยะระหว่างแชร์ลูกโซ่ 3 อย่างนี้ถ้าแยกกันออกเมื่อไหร่แสดงว่าเขาเข้าใจธุรกิจและถ้าคนที่ยัง มีว่าต้องมุ่งเน้นไปที่เรื่องการขายอยู่เนี่ยก็คือยังผิดอยู่นะครับ เราก็จะให้เขา ฝึกใหม่ แล้วก็อธิบายทำความเข้าใจกันใหม่เนาะเพื่อไม่ให้เขาไปมุ่งเน้นเรื่องของการขาย เพราะว่ามันผิดคอนเซปต์ของธุรกิจเครือข่ายนะครับ คือมีได้เป็นกิจกรรมที่ทำระหว่างทางสนุกๆเนาะ แล้วก็อันถัดมานะครับ พอเราเริ่มสอนให้คนเขาเริ่มมีรายได้มากขึ้น เราช่วยเขาให้มีรายได้ เราช่วยเขาให้มีสุขภาพดีขึ้น หรือว่าบางคนเขาไม่ได้อยากทำธุรกิจเขาอยากแบบใช้สินค้าอย่างเดียว แล้วก็เขาอยากให้เราดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับ น่าจะแบบก็คงจะถูกใจเรา <laughs> ก็อยากให้เราดูแล แล้วก็ด้วยความที่เราไม่ได้มีลูกค้าเยอะ เราก็เลยดูแลแบบค่อนข้างจะทั่วถึงในแบบกลุ่มเนาะ ก็เหมือนเป็นลูกค้า VIP ของเราไม่กี่รายอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะเราไม่ได้เน้นการขายไง เพราะถ้ามีเยอะเกินเราก็ดูแลไม่ไหวเนาะ เพราะว่าทำงานหลัก งานธุรกิจเดิมด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันหลายอย่าง เพราะฉะนั้นเราจะมาดูแลลูกค้า100คนก็ไม่ไหวนะครับ ขอแค่แบบไม่เกิน10คนก็พอ <laughs> ก็ประมาณนี้ แต่ถ้ามีเพิ่มได้ก็ดีนะครับ ก็ยินดีต้อนรับ <laughs> แต่ว่าก็ไม่ได้อยากมีเยอะมาก เพราะว่าเราอยากให้ทีมเราเขามีลูกค้าเติบโตมากกว่า เราก็เลยเอาเวลากว่า 95% เนี่ยไปเป็นงานสอน เห็นไหมธุรกิจเนี้ยงานหลักๆเนี่ย 95% ของมารินคืองานสอน ไม่ใช่งานขายนะครับ เราก็เลยเริ่มมีธุรกิจที่เติบโตเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นอีก <laughs> ก็กระโดดขึ้นมาอีกนะครับ โดยที่อันนี้มาจาก การที่เราช่วยทีมให้เขาเติบโต ก็คือไปช่วยให้คนเขามีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็ตรงกับนโยบายชีวิตของเราด้วย ที่เราอ่ะอยากเป็น คือชอบเป็นโค้ชไง ชอบเป็นครูสอน แล้วก็สอนอะไรดี งั้นสอนให้คนมีชีวิตที่ดีขึ้นละกัน มีรายได้เพิ่มขึ้น อันนี้มันก็เป็นรางวัลจากการที่เราลงไปช่วยคนที่เขาเข้ามาใหม่ๆ ให้เขาได้เหมือนเราในเดือนแรกๆอะครับ แล้วก็ให้เขาเข้าใจเหมือนกัน แล้วก็สามารถไปสอนต่อได้เหมือนกันนะครับ ก็มาถึงตรงประมาณนี้ก่อนเนาะ อันนี้คือ รายได้ตรงนี้มันก็อาจจะเป็นแบบมากกว่างานประจำของใครหลายๆคนแล้วแหละใช่ไหม ก็มันก็จะเข้ามาทุกเดือนนะครับ แบบไม่หล่นลงไปเลย ถ้าเราทำอย่างถูกวิธีแล้วก็ด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นรายได้ที่เป็น passive income นะครับ ที่ มันจะมาเองทุกเดือน แล้วเราสามารถสะสมให้มันเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็มันก็จะมีจุดที่เรา เออ ไม่ได้ออกแรงแบบเยอะเหมือนตอนแรกๆ เพราะว่าเรารู้เยอะขึ้นแล้ว แล้วเราก็ทำเรื่องเดิมซ้ำๆ ก็คือเขียนแผ่นกระดาษแผ่นเดียวก็เขียนแผ่นเดิม หนังสือ ฝึกบทฝึกสอน10บท เราก็ฝึกบท10บทเดิม แล้วก็อ่านเล่มเดิมเล่มเดียว อ่านซ้ำอ่านวน มันก็เลยทำให้เราเก่งขึ้นในเรื่องเดิมนะครับ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นทุกวันทุกวันเรื่อยๆนะครับ เพราะมันไม่ได้มีอะไรใหม่เลย แล้วก็เงินเข้ามายังไงบ้างนะครับ ก็จะมีข้อความเข้ามาเนาะ อย่างของมารินเนี่ยใช้ใน LINE อย่างเงี้ย ในเขาก็จะส่งข้อความมาแล้วทุกประมาณ ต้นเดือน เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะเริ่มส่งมาแบบนี้เนาะ ก็จะมีเงินส่วนลดเนี่ยเข้ามาเท่านี้เนี่ย ก็เริ่มแบบเป็นส่วนหลังๆมาก็จะเป็นแบบหลักหมื่นเนาะ หมื่นกว่า เริ่ม 20,000 กว่า เริ่มแตะแบบ 30,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งในอนาคตเดี๋ยวมันเยอะขึ้นกว่านี้อีก ก็จะเอามาแชร์ให้ฟังอีกเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเขาก็จ่ายจริงๆ พอข้อความแบบนี้เข้าปุ๊บ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันอะ แล้วก็ตามวันที่เขากำหนดอะครับว่าเขาก็จะโอนเงินเข้ามาในบัญชีเราตอนที่แบบเช้ามืด ตอนที่เรายังไม่ตื่นเนาะ พอเราตื่นมาเราก็จะเห็นข้อความเนาะ ข้อความที่เป็นข้อความแรกที่เราอยากตื่นนอนขึ้นมาแล้วเจอคือข้อความของใคร <laughs> Morning หรือว่าอยาก เงินส่วนลดเงินเข้าดี <laughs> หลังๆมาก็จะแบบว่าเป็นข้อความที่แบบโอ้อยากตื่นขึ้นมาแล้วเจอเนาะ เป็นข้อความเงินเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ให้กำลังใจตัวเองในเรื่องนั้นด้วย <laughs> ก็จะเข้าแบบนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยว อันนี้ส่วนตัวก็มีคนใกล้ตัวก็คือคุณพ่อเนาะที่เป็นระดับส่วนลดที่สูงกว่านี้ ก็ได้เยอะกว่านี้แบบเยอะเลยแหละ <laughs> ซึ่งต่อไปมันก็คือมรดกของเรา <laughs> ใช่ไหมครับ แต่วันนี้ขอทำเองด้วยตัวเองก่อน อยากทำเป็นก่อนนะครับ จะได้ดูแลธุรกิจ ต่อจากพ่อได้ด้วย ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยเขาก็จะมีให้ดู เป็นแบบ เขาก็จะมี report ให้เราอะ ซึ่งเราไม่ต้องไปลงทุนทำบัญชีหรือว่าอะไรเหมือนธุรกิจอื่นที่เราต้องแบบต้องทำบัญชีต้องจ้างบัญชีหรือว่าต้อง โอ้โหเยอะอะ ถ้าทำบริษัทเองอะนะต้องแล้วบิลค่าใช้จ่ายหรืออะไรพวกนี้จะมาจนลืมไปเลยว่าจ่ายอะไรบ้างอะ <laughs> แต่ว่าในธุรกิจเนี้ยเราไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยเนาะ เพราะว่ามันก็คำนวณไปในนั้นหมดแล้วแหละ หักมาสุดท้ายก็เป็นส่วนลดของเราไง แล้วก็ที่เหลือก็ไม่ต้องวุ่นวายนะครับ เดี๋ยว Amway จัดการให้หมดเลย ซึ่งชอบตรงนี้มากๆเลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมาแชร์ให้ฟังเป็นจากประสบการณ์ด้วยเนี่ย เพื่อก็ให้คนที่กำลังจะเริ่มต้นธุรกิจ หรือว่ากำลังเริ่มใหม่ๆเนี่ยได้เห็นเนาะว่ามันได้เงินยังไง แล้วมันได้เงินจริงไหม ซึ่งมันก็เริ่มต้นง่ายๆ อย่างที่มารินบอกไปเนาะ เริ่มที่ตัวเราเองที่ เราก็แค่แบบก็ลองเปลี่ยนที่ซื้อมาก่อน แล้วพอเราแล้วก็เรียนรู้ศึกษาใช้เวลาหลังจาก หลังนอกเหนือจากเวลางานเดิมของเราอะมาศึกษาเรียนรู้วันละนิดวันละหน่อยเอง มันไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหม ถ้าเราจะทำอะ แล้วพอเรา ศึกษาเรียนรู้แล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆเริ่มลงมือทำแล้วเราก็ทำไปกับพี่เลี้ยงหรือว่าโค้ชของเรานะครับเราก็จะเริ่มเติบโตขึ้นได้เนาะคือบางคนอาจจะยังไม่ได้แบบไม่ได้เก่งมากเราก็ต้องมีพี่เลี้ยงที่ทำไปด้วยแต่ก็เลือก upline ดีๆนะ <laughs> เลือกแบบพี่เลี้ยงก็เลือกที่ถูกจริตถูกใจแบบที่เขาดูแลแล้วก็ ที่เขาดูตั้งใจนะครับอันนี้ก็ อยู่ที่การเลือกของเราด้วยเนาะอ่ะคลิปนี้ก็หลักๆก็จะมาแชร์เรื่องนี้แหละครับว่ามันได้เงินจริงแล้วก็ได้เงินเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยแล้วก็ กระโดดมากขึ้นเร็วกว่า <laughs> step ของงานประจำโดยที่ไม่รบกวนเวลาของงานประจำหรืองานเดิมที่เราทำอยู่เลยทั้งหมดเนี้ยมันสามารถสะสมได้ด้วยเป็นรายได้ที่สะสมได้แล้วมารินก็ใช้เวลาแค่วันหนึ่งนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองบางวันก็มีไม่ได้ทำบ้างยอมรับนะครับแต่ควรจะ แต่อยากทำทุกวันนะแต่บางวันมันมีภารกิจหรือว่าเรามีต้องเดินทางหรือว่าต้องมีงานหลักที่มันทำอยู่อะเนาะ ก็มันก็อาจจะไม่ได้ทำบ้างแต่ว่าก็เป็นวันที่แบบบางทียอดธุรกิจมันก็เติบโตขึ้นหรือมีรายได้เข้ามาก็ชอบมากๆเลยตรงนี้นะครับ เราก็มีวันที่แบบเราเคยเข้าโรงพยาบาลด้วยไม่ได้ป่วยนะแต่ว่าทำตัวเองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตีลังกาแล้วบาดเจ็บอะไรเงี้ยก็เป็นวันที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนั้นช่วงที่เราแบบป่วยแล้วแบบเดินไม่ได้อยู่หลายวันแล้วเราก็ทำงานหลายๆอย่างไม่ได้เพราะมันต้องพักผ่อนเนาะแต่มันกลับมีแบบรายได้อีกทางนึงอะเข้ามาวันนั้นน่ะเราขายของออนไลน์ไม่ได้ซึ่งปกติก็ขายไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> แล้วก็ทำแบบพวกคอนเทนต์พวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็รายได้ตรงนั้นมันก็ยุบลงนะครับแต่ว่ารายได้จาก Amway เนี่ยไม่เคยยุบลงเลยแม้ว่าจะผ่านช่วงเศรษฐกิจหรือว่าอะไรที่คนบ่นกันมามากมายเนาะมันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเราเข้าใจธุรกิจนะครับแล้วเราก็รู้ว่าเรากำลังไปช่วยคนทำอะไรส่วนถ้าใครที่กำลังจะเริ่มต้นหรือกำลังมองหาอยู่แล้วอยากรู้วิธีว่าจะเริ่มต้นยังไงให้ถูกวิธีนะครับซึ่งเป็นวิธีที่คน 100% ที่ยังไม่ได้ทำธุรกิจประเภทนี้ไม่เข้าใจเลยแม้แต่คนเดียวแล้วถ้าเรียนกับมารินเนี่ยรับรองว่าแทบจะไม่เคยเจอที่ไหนเลยดีกว่าที่จะสอนให้แบบที่มารินจะสอนให้นะครับเพราะว่าถ้าเจอแล้วก็จะไม่ได้มาฟังอันนี้แล้วล่ะหรือว่าอาจจะอยู่ในธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับถ้ายังไม่เจอก็แสดงถ้ายังไม่ <laughs> ก็คือยังไม่เจอ <laughs> ก็จะสอนแบบที่ไม่เหมือนใครแบบที่คน 100% ยังไม่เคยเล่าให้ฟังมาก่อนนะครับก็ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมันจะมี step อยู่เนาะก็ จะเล่าให้ฟังแบบ4บทแรกก่อนนะครับแล้วก็กระดาษอีก1แผ่นแล้วจะอ๋อเลยว่าสิ่งที่เข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายมาทั้งหมด เข้าใจผิดหมดเลยนะครับก็ถ้าอยากเรียนด้วยกันก็ทักไลน์หรือว่า คอมเมนต์หรืออะไรอย่างนี้เข้ามาก็ได้นะครับสวัสดีครับ